สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Days of Planet Earth นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดผสมผสานระหว่างแนว RTS เข้าด้วยกันนั่นเองนะผู้ชมครับเรามีหน้าที่ฟื้นฟูโลกนะครับที่เต็มไปด้วยซอมบี้ป่าที่ติดเชื้อหรืออะไรทำนองนี้นั่นเองเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาเล่นกันเลยนะครับเกมนี้อย่างที่บอกไปมันผสมหลายแนวเข้าด้วยกันนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวลองมาเริ่มเล่นตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับนี่ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนึงนะครับแล้วก็ผสมผสานระหว่างที่ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเข้าเมืองฟื้นฟูธรรมชาตินู่นนี่นั่นท่านผู้ชมครับมีหลายแบบมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้กันก่อนนะครับในส่วนของระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับมันจะมีในส่วนของตัว stamina ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีตัวการ์ดแบบเนี้ยจะเป็นการต่อสู้แบบรูปแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมอ่ะโยนการ์ดใส่ลงไปแบบนี้นี่ครับมันเป็นการ์ด skill นะเออก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับโยนใส่ไปนี่แทงครับแทงแทงเจ๋งปะเออสบายสบายนะครับปึ๊บปึ๊บไอตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวหลักของเรานะครับจะเป็นตัวละครหลักของเราเลยในการฟื้นฟูในส่วนของตัวเมืองธรรมชาตินู่นนี่นั่นนะครับเดินไปต่อโอเคโอ้ my god เจอกันจังล่ะโอเคนี่เจอบอสแล้วตั้งแต่แรกเลยเหรอคือเกมนี้มันกราฟิกมันจะเป็นสไตล์การ์ตูนจะออกไปทางพังๆก็ไม่เชิงนะครับมันจะมันบอกยากผมก็อธิบายไม่ถูก <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะเอาจริงๆภาพกราฟิกเกมนี้มันเหมือน Gameloft อะครับเกมอ่าซอมบี้ของค่าย Gameloft อะเอออะไรทำนองนั้นน่าจะเห็นอ่าภาพบรรยากาศแบบอ่าชัดเจนมากกว่านะอ่ะโอเคบอสก็บอสครับผมเรียบร้อยกันแบบ easy เลยนะนะกดข้ามเลยครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเอาตัวรอดจากไอตัวพวกซอมบี้ต่างๆช่วงต้นเกมมาได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้จะเป็นอีกแนวหนึ่งทีนี้ก็จะเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติที่แบบเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเห็นปะมันก็จะมีพวกพิษพวกสารเคมีต่างๆนะครับท่านผู้ชมเราจะฟื้นฟูเมืองตัวนี้กลับมานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะฟื้นฟูยังไงกันบ้างนะครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟื้นฟูกันเลยท่านผู้ชมครับการฟื้นฟูนะครับก็จะเป็นการลากไอ้ตัวเนี้ยลงมาทำการดูดเพิ่มเติมนั่นเองท่านผู้ชมครับเนี่ยลากลงไปนี่มันก็จะค่อยๆฟื้นฟูตัวที่มีความเสียหายเกิดขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับเราฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีการสร้างของมีการคราฟของมีการจับสัตว์นู่นนี่นั่นด้วยนะครับเกมนี้บอกเลยว่ากราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทำให้นึกถึงบรรยากาศกราฟิกของค่าย Gameloft เขาไม่ออกเกมใหม่สักทีหนึ่งนะในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะโอเคอ่ะต่อมานะครับเรามาดูกันว่าเขาจะให้เราทำอะไรต่อนะครับนี่ทำการเก็บทรัพยากรอ่า นี่ลากลงไปครับทำการซ่อมนั่นเอง ปึ๊บ โอเคนี่ครับฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วเนาะในตัวบ้าน ก็เก็บทรัพยากรได้อีกนะมีพวกทรัพยากรไม้นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้เป็นเหมือน shelter หลักของเรานะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกแนวผสมด้วยนะก็คือมันจะเป็น RTS แบบที่หลายๆคนเรียกกันนะไอเกมที่คนหลายๆคนชอบเรียกปาเงินใส่กันนั่นแหละเออมันจะมีตัวนั้นผสมเข้ามาในเกมนี้ด้วยคือมันมีหลายรูปแบบมากนะผู้ชมครับ ค่อนข้างเจ๋งอยู่นะ นี่ โอเค แล้วก็ทำการอาโยนตัวไม้ใส่เข้าไป นี่ครับเราก็จะได้บ้านแบบนี้มาละ โหเจ๋งเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเราสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราฟื้นฟูบริเวณด้านขวาบนตรงนี้ด้วยนะเราค่อยๆฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ โอเคตัวภารกิจมาแล้วนะครับภารกิจการเล่นนะมันจะเล่นตาม quest นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการสร้างพวกสิ่งของต่างๆนะครับอ่ะกดไปนะครับแล้วก็วาง เรียบร้อยครับ รับของ นี่เข้าไปครับ อันนี้จะเป็นระบบการ craft นะครับดึงของใส่ลงไปนะครับมันก็จะทำการแปรรูปให้แบบนี้เลย อ่ะ รับของครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยๆฟื้นฟูก็ได้เนาะ ฟื้นฟูไปก่อน เนี่ยฟื้นฟู ดูดเลยดูดเลย นี่ครับอันนี้ก็ติดพิษก็เรียบร้อยแล้ว แปรรูปเรียบร้อยครับ ค่อยๆเล่นกัน โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเก็บทรัพยากรตรงนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ใช้เวลาประมาณอ่า สิบวินะในการเก็บทรัพยากร อันเดียว <laughs> ที่เป็นไม้แต่มันได้ทรัพยากรมาค่อนข้างเยอะนะ โอเค รับของเรียบร้อยนะครับ เรามาตรงนี้กันต่อนะครับทำการสร้างในส่วนของตัวรั้วนะครับก็ลากลงไปเลย นี่ก็จะเป็นตัว safety ดีๆของเรานั่นเอง โอเค จะบอกว่าจะออกไปลุยกันอีกแล้วนะคือตอนนี้เรามีสองตัวเนาะมีแท้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นี่จะเป็นตัวละครใหม่ตัวที่สามนะที่เราจะได้มา น่าจะเป็นสายโจมตีระยะประชิดหรือเปล่า จัดไปครับ นี่เราซอมบี้บริเวณด้านนอกนะครับ เราต้องออกไปช่วยเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวฟื้นฟูตัวธรรมชาติตรงนี้นะครับ มาครับ มากันหน่อยครับสองคนเนาะเราช่วยคนเมื่อกี้แหละมา ตัดฉากไปต่อสู้แน่เลยนี่ไงผมว่าแล้วมันก็เวลาการต่อสู้ครับมันจะตัดฉากเข้าเหมือนเกม อาร์ พี จี เนาะ มาดิซอมบี้ มา มา นี่ครับ นี่ อันนี้มาแค่ cutscene เหรอ ไม่ ไม่ขึ้นตัวเกจหรือ stamina ให้เล่นเลยนะ อันนี้เข้ามา battle แบบนี้เหรอ เมื่อกี้มันจะมี <laughs> อ่า texture ที่เป็นสี ที่เป็นโค้ดสี ถ้าผมดูไม่ผิดนะ มันเร็ว โอเค จัดไปครับ จัดไป จัดไป จัดไปวัยรุ่น นี่มาดิ มา มา เข้ามา นี่ เข้ากันมา เข้ากันมา นี่ครับ อืม ใส่การ์ดไป โอ้โห มาเยอะจังวะ มาเยอะจัง นี่ครับ อย่างเจ๋งเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวรอเข้ามาในวงก่อน นะ ไม่ ไม่เข้ามา ไม่เข้ามาก็จัดไปก่อน เฮ้ย ของเราจะเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม จะเรียบร้อยไหมเนี่ย พี่เบิ้มเรา เดี๋ยวช่วยพี่เบิ้มก่อน โอ้โห นิดเดียวท่านผู้ชม นิดเดียว หมายถึงนิดเดียวพี่เบิ้มเราจะเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เฮ้ย กราฟิกมันสวยมากเลยนะ จริงๆเขาน่าจะทำเป็น Survival แบบจ๋าๆไปเลยนะ ไม่ต้องแบบผสมทั้ง Survival RTS เข้าด้วยกันหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ทำการฟื้นฟูเพิ่มเติม โอเค เหมือนเดิมนะ ทำการฟื้นฟู โอเค นี่ครับ อ่า ฟื้นฟูครับ ไม่ได้ครับ บางอันเราก็ยังไม่สามารถ อ่า ฟื้นฟูได้นะ ไหนฟื้นฟูได้ก็ฟื้นฟูไปก่อน มันจะมีในส่วนของตัวพวกฐานใหม่ๆอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้เรามาดูพวกระบบต่างๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็จะมีพวกเมนูฮีโร่นะครับ ที่ค่อยๆปลดล็อกเพิ่มเติม คือผมชอบตัวกราฟิกของค่ายนี้นะ คือเขาทำดีนะครับ คือทำสวยเลยอ่ะ เออ เป็นตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็น line up การจัดทีมนะครับ ว่าเราจะเอาใครไว้ตรงไหนอะไรยังไง เนาะ อ่า เมนูอื่นๆยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเมนูโลกภายนอกเหมือนตัว RTS ด้วยนะครับ ที่เราออกไปโลกภายนอกนะครับ ไปต่อสู้ในส่วนของตัวฐานผู้เล่นอื่นนะครับ ในช่วงแรกมันก็จะการอาจจะเป็นการเล่นตามภารกิจด้านซ้ายบนแบบเนี้ย เราเล่นไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็รับของรางวัล เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัว quest ใหม่ๆให้เราทำนะครับ ให้พี่เก็บนู่นนี่นั่น ให้พี่เก็บไม้ เก็บอะไรแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ